สบายทีุ่้คนมากินข้าวแรงนำกันวันนี้มีแกงปลาตำหม,มูฮ่งเริ่มสีผิดมนุนมานาละเข้าหลาย เนาะกินไปกินมาก็คือว่าแซบเนาะผมพอมีอย่างไรค่อยเพิ่มจำนวนไปเละน้อยละน้อยเขาเป็นิารใช้เวลาคิดจากนาทีเขาก็กินเป็นเรื่อยๆเนาะสบายสบายแซบอยู่เนาะกินข้าวแต่ละมื้อเอาเนาะ เาก็มาตอกันแต่ก็คิดว่าข่อยก็จะให้อามกินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามจำนวนให้หลายๆที่สุดประเทศสำคัญในเมือหนึ่งข่อยก็ต้องเป็นนักกินประเทศลาวเนาะของประเทศลาวให้ได้เพราะว่าค่อยมีไอดอลนั่นก็คือฮีดอีทแหลก นักกินของประเทศไทยเอาทุกคนเที่บบเป็นการเสียเวลาเนาะเอามาสปีดในการกินเลย นะคนกินไปกินมาก็คือว่าการซีมัแล้วเนาะและอีกบอกกีข่ขำกับมันละก็คือว่าสำเร็จเนาะตามเป้าหมายเมื่อน,นี้แต่ปกติแล้วก็น่าจะกินอีกได้โยแต่ว่าเมื่อน,นี้หัวสำนีก่อนแต่ว่าเมื่อหน้าเขาจะมาต่อกัน,นเนาะไปเบิกกันเมื่อหน้าอันนี้เขาที่กินได้หล่ชำได้มีแต่ว่าฟาุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นอนเพื่เป็นกำลังใจให้กับข้าพเจ้ามาเบิ่งกันว่มามื้อหน้าเอาสีกินอย่าง้้ว็ซี่กินได้ไหลายซำไดในสุดกะเรียกว่าเมดเื่ออาหารมื่อน,นี้ ល្រូវើ័យចានបានទ្លນដែល់ទៅ្លារបស់ខ្លាស់ន្ល